สวัสดีครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับ วันนี้หนุ่มบ้านป่าก็มีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้อง เบิ่งครับผมมื้อนี้ก็สิมาลองยิงเป้าให้ลองเบิ่งครับ เป็นเป้าปลากระป๋องเนาะ เป็นเป้าปลากระป๋องครับผม กะยัดลูกยิงนกขอดไว้ครับผมโอ้ยัดลูกยิงหนูไว้ครับลูกในเล็บแมวประมาณ 7-8 ลูกครับพอดี มันยิงมาหลายโป่งแล้วครับหนุ่มบ้านป่าก็ว่าสิได้โอกาสไปล้างปืนออกเลยก็ได้ถือโอกาสมาเฮ็ดคลิปเบิ่งพร้อมเนาะ ก็สิไปยิงออกครับอันนี้ยัดไว้ 7-8 เม็ดครับลูกในเล็บแมวครับผมสิยัดสำหรับยิงหนูก็สิมาลองเบิ่งครับกับเป้า อันนี้เป็นขาซ้ายปืนลูกกรดครับผม ก็เลยมาใส่ พระนเรศวรอันยิงขามแม่น้ำสะตงครับสำหรับหนุ่มบ้านป่าสิมายิงขามห้วยครับผม <laughs> อันนี้ก็เว้าม่วนเว้าเนาะครับบ่ได้ว่าไป ล่วงเกินเอียงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าขออนุญาตเบิ่งกล้องก่อนมันถ่ายบ่ ครับผมถ่ายอยู่ครับ ระยะก็ประมาณ 20 เมตรครับผม ประมาณ20 เมตรกระเป๋าปลากระป๋องครับพี่น้องก็สิบ่เว้าหลายครับก็สิยิงเลย สิถือบ่เด้อ20 กว่าเมตรครับผม แต่มุมกล้องมันอันนั้นเนาะ มุมกล้องมันถ่ายอยู่ข้างหลังมันคือบ่ไกล โอ้ถืออยู่ครับพี่น้อง ขออนุญาตไปตั้งเป้ากันเด้อว่าก็สิมายัดลูก โดดให้พี่น้องเบิ่ง ยัดยิงแต่ลูกโดดเนาะ ครับเป้าอยู่พุ่นละเห็นบ่20กว่าเมตรอยู่ครับระยะนี่ละปืนแก๊ป ยิ่งไกลก็อยากลองมึงอยู่ครับเพราะว่ามันอัน อยากลองมึงอยู่พันมันสถานที่มันอันนั้นเนาะ ก็20 เมตรแต่ถือก็โอเคแล้วครับ หนุ่มบ้านป่าก็สิมายัดยิงแต่ลูกโดดบัดนี้ ใส่มือก้อนขันแรก ลูกโดดก็หมายความว่าใส่ลูกเดียวเนาะครับเนาะ ก็หนุ่มบ้านป่าก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ให้หนุ่มบ้านป่าได้เกิดน้ำเพิ่นแหน่ คันไผมักกระไดก็หาอยากหากินวิธีบ้านๆซ้ำเห็นนี่แหละครับซ้ำเป็นตัวของหนุ่มบ้านป่านั่นแหละ ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับ ทุกคอมเมนต์ ทุกหัวใจทุกดวงทุกหัวเราะทุกดวง ทุกกดโกรธทุกดวงพร้อมแล้วก็กด เอียงอะไรคือกดเสาก็มีครับผม ก็ฝาก ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม บางเทื่อคันทักมาทางคอมเมนต์หนุ่มบ้านป่าก็บ่ได้ตอบบางเทื่อก็ยากครับผม คันทักมาเล่นมาหยังหนุ่มบ้านป่าคุยนำอยู่ครับคันทักมาซื้อปืนซื้อหยังหนุ่มบ้านป่าบ่ได้ขายปืนครับผมก็ยังคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะ ก็มาเฮ็ดคลิปรีวิวซื่อ มันรีวิวให้พี่น้องเบิ่งซื่อ ผู้บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจ จักหนุ่มบ้านป่าสิว่าจังได บอกว่าบ่มีก็ให้หามาให้อยู่โอ้ย คันมันขายได้บ่ห่วยหนุ่มบ้านป่ามาขายให้พี่น้องล่ะครับบ่ได้ตัวบ่ได้หยังดอกก็ย้อนว่ามันขัดต่อกฎหมายกฎหมายนี่แหละ มือหนุ่มบ้านป่าก็บ่ได้ขายครับผมเพราะว่าต่ำพอแต่พอใส่เนาะ ครับหนุ่มบ้านป่าก็สิมาใส่ลูกอันนี้ให้เบิ่งนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นลูก ประมาณ8 มิลครับผม8 มิลสิใส่ลูกเดียวนี่เป็นลูกเล็กครับผมลูกเล็กลูกล้อจักรยานนี่แหละ แต่ว่าก็บ่หนักเท่อตะกั่วดอกครับแต่ว่ายิงปลาใส่ลูกเดียว แต่ว่ามันก็บ่มีผลดีปานใดเด้อครับนี่ถ้ามันชัดใส่ดูเนาะผู้ยังคนก็สิบ่เชื่อดอกผู้เพิ่นบ่ยิงดู ปืนแก๊ปบอกเก่าที่ตำรวจจับไปน่ะเนาะของพ่อหนุ่มบ้านป่าเพิ่นเอาไปไว้ให้เนาะเพิ่นจับไปน่ะ บอกกันเนาะ มัน ยิ่งดูครับเป็นปืนบอกแรกในชีวิตพุ่นล่ะฆ่าสัตว์นี่บ่นับแตะนุขอดนุกหยังไปนี่ห่วยว่ามัน โอ้ยิ่งมา7-8 ปีเนาะ ห่วย ก็จักสิว่าเท่าใดเป็นพัน3,000เพิ่นบ่จักดอกคันว่านับแตะนุขอดนุกหยังไปครับ อันนี้สิมาบอกว่าเรื่องอันนี้มันเป็นลูกเล็กครับผมถ้ายิ่งดูนี่ ยิงดูๆเล่ามันบางครับผม ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยบ่แม่นดอกมันสิบางหยังบ่ได้บางไว้ปานนั้น เหล็กนี่มันก็หาอันนี้ไปครับมันก็ถูคู่มือซ้ำเอากระดาษทรายไปขัด ม่อนมันนี่ก็ขัดไปครับเล่าปลายบางบัดถ้าผู้บ่ยิงดูคือหนุ่มบ้านปานก็สิบ่เชื่อหรอกครับอันนี้เห็นมากับตาแล้วลูกเล็กอยู่เนาะ บ่ทอกลัวลูกตะกั่วปานไหนครับผม ลูก8 มิลเล่าพัน20เล่าพัน10 มิลก็สิเอา ม่อนห่อจักหน่อยพี่น้องเพราะว่ามันก็สิเป็นนุ่มหลวมเล่ามันอยู่เนาะ เขาเอิ้นว่าฮอร์มอนเนาะทั้งบ้านหนุ่มบ้านป่ายัดฮอร์มอน เพราะว่ามันก็ปืนแก๊ปมันบ่ได้มาตรฐาน เพราะว่าลูกมัน8 มิลเล่าพัน10 มิล มันก็สิหลวมๆล่ะพี่น้องเอ้า ก็สิตามมีตามเกิดเนาะคำว่าปืนแก๊ปก็ได้ มันบ่แม่นปืนสมัยใหม่คือปืนลูกกรดปืนลูกซองเพิ่น ครับเขาเอิ้นว่ายัดฮอร์มอนเนาะ เพราะว่าลูกมันถลวมกับเล่ามันนั่นล่ะก็สิขั้นไปนี่เพิ่นเอิ้นผ้ากันเอิ้นว่ายัดฮอร์มอน ก็สิให้มันอันนั้นนะ นี่เขาเอิ้นว่าฮอร์มอนพี่น้อง ยัดฮอร์มอนครับ มอนพันไว้ คันสิใส่ก่อนมันก็สิเป็นคัดจังไดล่ะครับ มันก็สิมันหลวมล่ะนี่ยัดฮอร์มอน เขาเอิ้นว่ายัดฮอร์มอนทั้งบ้านหนุ่มเอิ้นบ้านป่าเอิ้น ครับผมมาลองเบิ่งที่ถือบ่ ลูกโดด กระซ่านะจักหน่อยครับมันเป็นปืนแก๊ปนอนบ่ได้สากใส่สากใส่คือลูกกด มันบ่แม่นระบบ bolt action อันนี้เป็น ระบบ manual action ครับผม ขออนุญาตเบิ่งเป้ากันครับโอ้เบิ่งกล้องก่อนยังถ่ายบ่ยังถ่ายอยู่พี่น้อง ครับผม นี่แหละหนุ่มบ้านป่าบ่ยิ่งขามห้วยคือพระนเรศวรครับยิ่งขามโอ้หนุ่มบ้านป่าบ่ยิ่งขามแม่น้ำสะตงคือพระนเรศวรครับเพราะวันบ่มีครับ แต่มันมีก็สิลองมึงอยู่อันนี้ยิ่งขามห้วยครับห้วยหน้าบ้านเฮานี่ล่ะ ระยะ20 เมตรครับผมลูกโดด ถือบ่น่าแห่งลูกเดียว เป้ากับปลอดภัยเนาะครับเนาะก็ยิ่งอยู่ห้วยหลังบ้านนี่แหละครับผมแต่ทั้งเทิงก็เป็นหน้าหนุ่มบ้านป่า บ่ถือพี่น้องบ่ถือ เป็นหยังวะ อันนี้ปืนยิงแล้วนะครับเนาะเป่าได้ครับผมอันปืนแก๊ปต้องได้เป่าครับ บ่ต้องย่านหรอกครับหนุ่มบ้านตายแห่งย่านตายก็ผู้เบิ่งครับ บ่ถือพี่น้อง เอาอีกโป่งหนึงเอาอีกโป่งหนึง ไปใส่วะ ขนาดใส่เป็นตาสี่ตาผมนี่ อีกโป่งหนึ่งบ่ถือก็สิพอ คันแม่นยิงปลาไกลไปนี่ก็สิคือสิบ่ได้กินดอกว่ะ สิฟ้าวยัดพี่น้องมันสิซ่าผู้ถาเบิ่งก็ถาเบิ่งสิบ่เว้าหลายบัด โอ้สิบ่เฮ็ดซ่า เว้าหลายคือเก่าล่ะ ยัดแบบเก่าล่ะครับ กล้องก็ตก หมุน เพราะไงข่อย สิแหละถ่ายผู้เดียว ดีแต่ว่าวิดีโอบ่ดับ9 นาทีแล้วพี่น้อง นี่แหละเฮ็ดผู้เดียวก็หนุ่มบ้านป่าบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปบ่มีโอกาส มันยาก อันนี้ก็ได้ขากล้องมาใหม่ก็ ตายละบาดบัก iPhone 13ข่อย แต่ขี้ตม เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องอดเอาเด้อ ใส่แตะมือเนี่ยเนาะมือหันเนาะ ใส่แตะมือก็ม่อนครับมันสิใส่ลูก <laughs> อันสิลืมสิว่ายิงบ่ถือกันซะล่ะ มาเป็นปืนลูกกด ยิงคันลืมขัดปอกออก มันขึ้นล่ำโลด ยิงกระแตบ้านมันมีของดีหามเอ้ยไปเถอะมันลืมขัดปอกออก พันขึ้นนกซื่นคือเก่า ซับบ่แตก มันว่ามันมีของดีไปเถอะโอ้ย ไปเถอะมันความซัวเจ้าของความโง่ล่ะพี่น้อง ยิงกระแตเข้ามันนะ ยิงนกมาก่อนพันลืมคัดปอกออกเนาะแนวหนุ่มบ้านป่าบ่อยากขึ้นลำไว้เนาะอยู่ในป่าในหยังเขาเสพเขาหยังก็บ่คักปานใดนี่แหละมัน ก็เลยได้เอาข้าไว้ในหันอย่างหน้ามันย่ามพ่อก็ยังเสียนั่นนะ บ่อยากถือแบบนั้น มันลืมคัดออกมันลืมคัดรับคัดอันนั้นออก คัดปอกออกยิงนกคันนกเข้ามาโอ้ยิงกระแตเข้ามามัน ขึ้นตะนกบาน บ่แตก ของดีบ่นกตัวนี้มันซากมามันปอกลืมคัดโอ้ยห้าขวเอ้ยว่ะ ฮอร์มอนคือเก่าครับ ลูก8 มิลฮอร์มอน คันถือบ่ถือกะสิพ่อแล้วครับโป่งนี่ กินยากไว้ลูกโดดนี่ เอ้า สิบ่มีแก็บทำบ่บาน แก๊ปไปเสียละบัดเสียบ่บัด ฉีกเอาตัวนี้ซะก่อนพี่น้อง ถ่าเบิ่ง ย่านว่านี่ถ่าเบิ่งหนุ่มบ้านป่า ครับพี่น้องลูกโดด ระยะ 20 เมตรครับกับลูกโดด ถืกเด้อ บ่ถืกละอายเพิ่นได้ มันหันเป็นลูกปืนทั้งในดอก ขนาดสี่ตาพี่น้อง สายตาสั้นบ่แม่นใส่เท่ บ่ถืกครับพี่น้อง คือสิพอแล้วล่ะ <laughs> บ่ถืกครับ พู้นละเป้าเฮาก็ได้ สำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านป่าก็ได้มายิงให้เบิ่งครับ ยิงปืนอยู่สามโป่งเนาะ ก็บ่ถืกครับผม สองโป่งแล้วบ่ถืก คันยิงปลาก็บ่ได้กินดอก สำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มบ้านป่าก็บ่ยิงหยังหลายครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามครับผม สำหรับทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำแน่ครับผม คนติดตามตอนนี้ก็ 25,000 ครับผม กดติดตามให้นำแน่ เพื่อสิได้มีกำลังใจเนาะ ให้หนุ่มบ้านป่าได้เกิดได้ดังนำเพิ่นแน่ครับผม ถ้าบ่มีพี่น้องทุกคนซอยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ก็บ่ฮอดปานนี้ดอกครับ บ่ฮอด 20,000 ดอก บ่มีทุกคนก็บ่มีหนุ่มบ้านป่ามื้อนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ หวัดดีครับ